หนังสือพุทธวจนะ หมวดปฐมธรรม ผลจากความไม่มีธรรมะของมนุษย์อย่างเบา ภิกษุทั้งหลาย สมัยใด ราชาทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้น ราชยุทธทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อราชยุทธทั้งหลายไม่ต้องอยู่ในธรรม พราหมณ์และคหบดีทั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคหบดีทั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวเมืองและชาวชนบททั้งหลายไม่ตั้งอยู่ในธรรม ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อดาวนักษัตรและดาวทั้งหลายมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ คืนและวันก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อคืนและวันมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เดือนและปักษ์ก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนและปักษ์มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็มีปริวัติไม่สม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีมีปริวัติไม่สม่ำเสมอ ลมก็พัดไปไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมพัดไปไม่สม่ำเสมอ ปัญชสาก็แปรปรวน เมื่อปัญชสาแปรปรวน เทวดาทั้งหลายก็ระส่ำระสาย เมื่อเทวดาทั้งหลายระส่ำระสาย ฝนก็ตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม เมื่อฝนตกลงมาอย่างไม่เหมาะสม พืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายก็แก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ทั้งหลายบริโภคพืชพันธุ์ข้าวทั้งหลายอันมีความแก่และสุกไม่สม่ำเสมอ ก็กลายเป็นผู้มีอายุสั้น ผิวพรรณทราม ทุพพลภาพ และมีโรคภัยไข้เจ็บมาก ผลจากความไม่มีธรรมะของมนุษย์อย่างหนัก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระราชามีการกระทำชนิดที่เป็นแต่เพียงเพื่อการคุ้มครองอารักขา แต่มิได้เป็นไปเพื่อการกระทำให้เกิดทรัพย์ แก่บุคคลผู้ไม่มีทรัพย์ทั้งหลายดังนั้นแล้ว ความยากจนขัดสนก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด เพราะความยากจนขัดสนเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด อทินนาทาน คือการลักทรัพย์ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้า ถึงที่สุด เพราะอทินนาทานเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด ก็ใช้ศาสตราวุธโดยวิธีการต่างๆ ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด เพราะการใช้ศาสตราโดยวิธีต่างๆ เป็นไปอย่างกว้างขวางถึงที่สุด ปาณาติบาตซึ่งหมายถึงการฆ่ามนุษย์ด้วยกัน ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้า ถึงที่สุด เพราะปาณาติบาตเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด มุสาวาท การหลอกลวงคดโกง ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด ในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาจาก 80,000 ปี เหลือเพียง 40,000 ปี เพราะมุสาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด ปิสุนาวาท การพูดจายุแย่ เพื่อการแตกกันเป็นก๊กเป็นหมู่ ทำลายความสามัคคี ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด ในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง 20,000 ปี เพราะปิสุนาวาทเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด กาเมสุมิจฉาจาร การทำชู้ การละเมิดของรักของบุคคลอื่น ก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้า ถึงที่สุด ในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลง เหลือเพียง 10,000 ปี เพราะกาเมสุมิจฉาจารเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ผรุสวาท และ สัมผัสปลาปวาท คือการใช้คำหยาบ และคำพูดเพ้อเจ้อเพื่อความสำราญ ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ในสมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง 5,000 ปี เพราะ ผรุสวาทและสัมผัสปราปวาทเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อภิชาและพยาบาท คือแผนการกอบโกย และการทำลายล้างก็เป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด เพราะในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง 2,500 ถึง 2,000 ปี เพราะอภิชาและพยาบาทเป็นไปอย่างกว้างขวาง แรงกล้าถึงที่สุด มิจฉาทิฐิ คือความเห็นผิดชนิดเห็นกงจักเป็นดอกบัว นิยมความชั่วก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด ในสมัยมนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง 1,000 ปี เพราะมิจฉาทิฐิเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อกุศลธรรมทั้งสามคืออธรรมราคะ ความยินดีที่ไม่เป็นธรรม วิสมะโลภะ ความโลภไม่สิ้นสุด มิจฉาธรรม การประพฤติตามอำนาจกิเลส ก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อย่างไม่แยกกัน ในสมัยนี้มนุษย์มีอายุไขถอยลงมาเหลือเพียง500 ปี เพราะอกุศลธรรมทั้งสามนั้นเป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด อกุศลธรรมทั้งหลาย คือ ไม่ปฏิบัติอย่างถูกต้องในมารดาบิดา สมณพราหมณ์ ไม่มีกุลเชษฐาปจายนธรรม คือความอ่อนน้อมตามฐานะสูงต่ำก็เป็นไปอย่างกว้างขวางแรงกล้าถึงที่สุด สมัยนี้ มนุษย์มีอายุไขถอยลงเหลือเพียง 250 200 100 ปี สมัยนั้นจักมีสมัยที่มนุษย์มีอายุขัยลดลงมาเหลือเพียง10 ปี จักมีลักษณะแห่งความเสื่อมเสีย มีประการต่างๆดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า หญิงอายุ5 ปีก็มีบุตร รสทั้งห้าคือ เนยสด เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และรสเค็มก็ไม่ปรากฏ มนุษย์ทั้งหลาย กินหญ้าที่เรียกว่า กุทรุสกะ ซึ่งนิยม แปลกันว่าหญ้ากับแก้ แทนการกินข้าว กุศลกรรมบทหายไปไม่มีร่องรอย อกุศลกรรมบทรุ่งเรืองถึงที่สุดในหมู่มนุษย์ ไม่มีคำพูดว่ากุศล จึงไม่มีการทำกุศล มนุษย์สมัยนั้นจะไม่ยกย่องสรรเสริญ ความเคารพเกื้อกูลต่อมารดา เคารพเกื้อกูลต่อบิดา เคารพเกื้อกูลต่อสมณะ ความเคารพเกื้อกูลต่อพราหมณ์ และกุลเชษปถาปัจจยานธรรม เหมือนอย่างที่มนุษย์ยกย่องกันอยู่ในสมัยนี้ ไม่มีคำพูดว่า แม่ น้าชาย น้าหญิง พ่อ อา ลุง ป้า ภรรยาของอาจารย์ และคำพูดว่า เมียของครู สัตว์โลกจะกระทำการสัมเพศ เช่นเดียวกับแพะ แกะ สุกร ไก่ สุนัข สุนัขจิ้งจอก ความอาฆาต ความพยาบาท ความคิดร้าย ความคิดฆ่าเป็นไปอย่างแรงกล้า แม้ในระหว่างมารดากับบุตร บุตรกับมารดา บิดากับบุตร บุตรกับบิดา พี่กับน้อง น้องกับพี่ ทั้งชายและหญิง เหมือนกับที่นายพรานมีความรู้สึกต่อเนื้อทั้งหลาย ในสมัยนั้น จักมีสัตถันตระกัป คือการใช้ศาสตราวุธติดต่อกันไม่หยุดหย่อน ตลอดเวลา7 วัน สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจักมีความสำคัญแก่กันและกัน ราวกับว่าเนื้อแต่ละคนมีศาสตราวุธในมือ ปลงชีวิตซึ่งกันและกันราวกับว่าฆ่าปลาฆ่าเนื้อ มีมนุษย์หลายคนไม่เข้าร่วมวงสัตตฐานตระกับด้วยความกลัว หนีไปซ่อนตัวอยู่ในที่ที่พอจะซ่อนตัวได้ตลอด7 วัน แล้วกลับออกมาพบกันและกัน ยินดีสวมกอดกัน กล่าวแก่กันและกันในที่นั้นว่า มีโชคดีที่รอดมาได้ แล้วก็ตกลงกันในการตั้งต้นประพฤติธรรมกันใหม่ต่อไป ชีวิตมนุษย์ก็ค่อยเจริญขึ้นจาก10 ปีตามลำดับจนถึงสมัย 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเป็นสมัยแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้ามีนามว่า เมตไตยสัมมาสัมพุทธะ